เอาแล้วค่ะแม่ๆคะตอนนี้พ่อเล่ของเราโอ้นิ่มๆนิ่มๆค่ะนิ่มๆนิ่มๆนะคะตอนนี้ พ่อน้อยอยู่ใกล้จังดูนะคะอยู่ข้างหลังเลยเอาเร็วพ่อน้อยระวัง ระวังโอ้ยโอ้ย ถือหัวคนนำ
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา Ole FC Thailand ครับ โอ้ผมมาจากโรงเรียนครับผม มาจากโรงเรียนครับ เดี๋ยว ผม หลังจากที่ผมไปโรงเรียนมานะครับ ผมก็จะมาทำความสะอาดให้ ลูกไส้ครับ อันนี้ลูกไส้คนที่สองผมครับ อันลูกไส้คนแรกครับผม ระทึกว่าพี่น้องตามมาครับ เมื่อเรา ไปปลอมตัวเป็นนักเรียนมานะครับโอเล่เขาจะ ใจดีหรือว่า จะโหดกว่าเดิมนะครับ ไป มาเลยครับ มันมีขยะลายอยู่ครับ เก็บของ อัน ของวาสนาก่อนครับ
พ่อเลยยังโยกอยู่นะ พ่อเลยเขาจะโยนใส่พ่อน้อยหรือเปล่า ดูนะคะว่าจะมีนาทีระทึกหรือเปล่านะคะ อ้าวกลางหูแล้วนะคะตอนนี้ โอ้โอ้โอ้โยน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 ก้อนทองคำมาแล้ว
ยังไม่ทันได้เก็บเลยครับ
โยนก้อนทองคำมาแล้ว
ยังไม่ทันได้เก็บ
ก้อนทองคำปลิวมาแล้วหนึ่งก้อน เอาโอ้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 
ไม่ได้เลย
โอ้อยานะอยานะ อยานะน้อยอยานะน้อย อยานะ
โอ้ใส่ชุดนักเรียนโหดกว่าเดิมครับผม
อย่าเย้มนะอย่าเย้มนะ โพลีกลางหูโรยอีกแล้วนะคะตอนนี้ สกิดหาก้อนทองคำแล้วนะคะ เอ้ยอุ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 ้ยหลบนะครับหลบทันก็ทันหลบไม่ทันก็แบบ หัวแตกกันเลยทีเดียวหมอไม่รับเย็บนะคะตอนนี้เอาพอน้อยเร็ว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 สับขาสับขาเอาไม่วาดหลบน้อยไม่วาดดูไม่วาสนาก็อะไรหรอกเนาะ นางก็โยกหน้าโยกหลังนะคะ นางก็ตื่นเต้นกับสามีเหมือนกันนะคะตอนนี้ เอาแล้วค่ะเอาอีกแล้วพ่อน้อยเอาอีกแล้ว อุ้ย ระวังเด้อนักเรียนระวังเด้อ นักเรียนระวังนะนักเรียน
เบื้องต้นถอดเกือบแล้วครับเรียบร้อยครับ
นักเรียนเตรียมวิ่งด้วย
เตรียมวิ่งครับ
ดูค่ะโพลี่ มองและทำตาแบบปริบๆนะคะ ปริบๆนี่ไม่ใช่ธรรมดานะตาแบบเยิ้มเลยนะ ดูสายตาโพลี่ของเรานะคะตอนนี้ ดูสายตาโพลี่นะคะ ดูค่ะ เฮ้ย โอ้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 มาอีกแล้ว
มีแบบโยนแรงครับถูแล้วก็ โยนแบบ
สะกิดเบาๆ
เบาๆครับเหมือนเบาๆนี่คือ หลอกให้เราเข้าไปใกล้ๆนะครับ เหมือนแบบเขา หายใจไม่ทันเลยผมหายใจไม่ทันเลย เหมือนแบบ คอยไปเฮ็ดแห้งดอกเขามาใกล้ๆคอยรูด ผมก็เวลาผมถ่ายคลิปเลย มองด้านหลังครับเสียวครับ เสียวจริงนะ
แต่กลางหูนะตอนนี้ เอาแล้วเอาแล้วเริ่มแบบว่ายิบแล้ว ยิบแล้วยิบแล้ว อุ้ยดูค่ะดูกระจายดงกระจายดงไม่
พูดข้างนี่ก็ขี้
วาดอือออกเลย <laughs> ไม่วาดอือออกเลย เอายายวาดดูว่าพอน้อยไปทางนู้นแล้ว ตาน้อยถือเร็วนั่น กลางหูใส่น้ำเด้อเนี่ยเด้อ ยานะยานะ โอ้โหดูพ่อเล่ของเรานะคะตอนนี้ก็ทำตาปริบๆอยู่นะ ทำตาตีๆอยู่นะคะตอนนี้ตาตีหมดแล้ว มองไม่เห็นควานแล้วตอนนี้ตาตีบหมดแล้ว เอามาแล้ว กำเราด้วยนั่น โพลี่ตั้งลำแล้วนะคะตอนนี้ ว่าผู้ใดว่าใส่
โอ้
โอ้
โห
โอ้ โอ้เกือบถูกตากล้องเกือบถูกตากล้อง
ทำไม
เกือบถูกตากล้องแล้ว
ทำไม
เกือบถูกตากล้องแล้วค่ะบัดนี้
มองทำไมเลยเราอยู่เนาะเราอยู่นะ เราอยู่เนาะ ไปเราไปสิ
ถูกตากล้องแล้วนะ เอา อย่านะโพลี่อย่านะ ใจลุ่มๆ เอาพ่อน้อยไปทางนู้นมั่งแล้ว เอาเขาหันตาม หันตาม
เป็นการทำความสะอาดที่แบบระทึกมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ผมว่าจะเข้าไปทำความสะอาดให้เขานะแต่ว่า คือลองเก็บตรงนี้ดูก่อน นะฮะแต่ถ้าเข้าไปไม่ได้ก็เราก็จะได้เป็นวัตถุเคลื่อนที่ได้ครับผมถ้าเราเข้าไปได้แล้ว เกิดอันนี้ครับเป็นปุ๋ยครับ <laughs> เราต้องยืนตรงนี้ครับบังไว้ครับ
แม่วาสนาบังให้นะคะ
ครับ เราจะเอา
ซูมแล้ว อุ้ย <laughs> โยนมาหาพ่อน้อยแล้วนะ โดนอะไรมา
ดูนะฮะ หนักประมาณ
นี่นะคะ
เกือบโลครับเนี่ยประมาณ
โอ้โห
ไม่ ประมาณ6 8 7 8 ขีดนะครับเนี่ย ถ้าโดนนี่คือ
เอาแล้วนะมัวแต่มาดูก้อนนี้ก้อนข้างหลังจะลอยมาอีกแล้ว
เนี่ยฮะ โอ้โหหนักนะเนี่ย ดินเนี่ย
นี่นะคะ
ดินแข็งๆเลยเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ยทุกโอ้ยทุกสร้างทุกไม่วาสนา
โอ้ย
ถึงวาสนา วาสนาเลย คอยเฮ็ดยังผิด วาสนาบอกคอยเฮ็ดยังผิด เอา
เจ้าน่ะบังเลยวังหนึ่งน่ะ บ่เห็นไม่วาดสะดุ้งเลย <laughs> ไม่วาดบอก โอ้ยฉันนี้ฉันเป็นเป้าล่อของคุณพ่อเสียแล้ว
เนี่ยดูก้อนที่ วาสนานะครับ
เป็นเป้าล่อของพ่อเล่เสียแล้วนะคะตอนนี้
เนี่ย มันอยู่ด้วยกันครับนี่ โอ้โหเนี่ย นี่ครับ
มัวแต่เก็บมองช้างด้วยนะ <laughs> เอาหันมาแล้วหันมาแล้ว
ก้อนนี้ใหญ่มากครับ ก้อนนี้เป็นโลเลยครับเนี่ย นี่หนักเป็นโลเลยนะเนี่ย โอ้หนักเป็นโลเลยเนี่ย
โอ้ยกินน้ำมันติดมาด้วยเลย กินน้ำมันติดดินมาด้วยเลยนะ อู้อู้ โอ้อย่านะอย่านะเล่
เขาเป็นมือวางอันดับหนึ่งนะครับ เราเป็นมือเก็บอันดับหนึ่งเหมือนกันครับผม
เล่ใจร่มๆเล่ เอาแล้วเขาเคลียร์ดินมาอีกแล้ว
เราต้องขี่ออกมาไกลๆครับเพื่อว่าเราจะเอารถ บรรทุก2 ล้อครับ รถเข็นนี่แหละครับมาใส่ง่ายๆครับ
โอ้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  ตากงกระยานคือกันเด้อนี่เด้อ เอาสับปะรดไม่วาดโยนให้ก่อนใจลุ่มๆโอเล่ ไม่วาดบอกฉันสะดุ้งหมดเลย เอาแล้วเอาแล้วมือคว้านแล้ว เอาแล้วค่ะแม่คะตอนนี้พ่อเล่ของเราโอ้นิ่มๆนิ่มๆค่ะนิ่มๆนิ่มๆนะคะตอนนี้ พ่อน้อยอยู่ใกล้จังดูนะคะอยู่ข้างหลังเลยเอาเร็วพ่อน้อยระวัง ระวัง โอ้ย ถือหัวคนนำ ถือหัวคนด้วยนะคะตอนนี้
มันหายออกข้างครึ่งนึงเลยครับ
โอ้ยตัวนี้
เดี๋ยวคลิปหน้าต้องใส่หมวกกันน็อกมาด้วยครับคลิปนี้ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาครับ
ดูเขายืนทำเฉยด้วยนะ เขายืนทำเฉยด้วยนะคะตอนนี้
โอ้ ตกมันรอบนี้โยนแม่นมากครับ
เอาอย่าเด้ออย่าเด้อคอยหาอีกแล้วเด้นั่น เอ้ย เอาแล้วเด้อมาอีกแล้วเด้อนั่น อันตอนนี้บ่แม่นก้อนทองคำเลยค่ะก้อนขี้ดินค่ะตอนนี้ พอดีเลยขี้ดินนี่ ให้พ่อเลย เอ้
โอ้
ยเอ้ยเอ้ย พอแล้วพอแล้วพอเลยพอแล้วใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น เอ้ย สะเทือนเลยบัดนี้เอา ถ้าใครอยากลองถ้าใครอยากรู้ว่า ทำไมถึงเสียงดังก็มาลองได้นะคะ <laughs> ทำไมบ้านควานน้อยเสียงดังจังเลยมาลองเลยค่ะมาลองนะคะอยากรู้มาสัมผัสกับพ่อเล่นะ มาเป็นเป้าของพ่อเล่ได้เลยนะคะผม เป็นเป้านิ่งได้เลยนะคะตอนนี้
มันเสียงดังไม่ใช่ซ้อมกลองนะครับ ซ้อมหลังคาครับ
โอ้
ลูกปลายครับลูกปลาย ลูกปลายครับนี่
พ่อเล่บอกอย่าเด้ออย่าเด้อน้อยเด้อน้อย เอาแล้วนะคะตอนนี้ เอ้ยมาหากล้องเลย
มีหลอกด้วยครับ มีสับขาหลอกครับเหมือนแบบ
จะหันไปทางนู้น
จะโยนไปทางนี้ครับพอโยนจุกมือมาทางนี้ครับผม ว้า ให้ทำให้ทริกได้นะครับแม่นด้วยครับ
เอาเคียวมาเคียวมา
เก็บขี้ไม่เสร็จหรอกครับเก็บขยะไม่เสร็จหรอกครับ
เหนื่อยแล้วนะตอนนี้เอางามเป็นยังไง
เก็บขี้มาแล้วนะครับพี่น้อง เก็บไม่เสร็จ เดี๋ยวรอเด็กๆมาช่วยดีกว่าครับผม เนาะ รอเด็กมาช่วยครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผมกดกระดิ่งติดตาม เดี๋ยวนะฮะให้กับพวกเราด้วยครับผม Ole FC Thailand ครับผมกับงามโชคแฟมิลี่นะครับและ สวัสดีครับผม